จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นอายุขัยเรา ท่านก็จะเห็นเราอยู่อย่างนี้แหละ ความเปลี่ยนแปลงคือวัยชราภาพ แล้วเรามาประเมินกันว่า เราทำสำเร็จไหมในการจบภพชาติ สิบสี่ ปีของการวิปัสสนากรรมฐาน ถึงอายุ ห้าสิบสาม ก็อีกสักเจ็ดปี จากวันนี้ไปถึงวันนั้น กรรมฐานทุกวันดีขึ้นดีขึ้น ใช้เวลาน้อยลง เปอร์เซ็นต์ของการจบภพชาติ ที่เราหวังมีสูงเหมือนกันนะ ใครเห็นด้วย เห็นไหม เราต้องตั้งต้น สิบสี่ ปีที่ผ่านมาก็ เดินมาไกลอยู่ ทุลักทุเลอยู่ ทั้งหนทางการเรียนรู้ทุกข์ในอริยสัจ สิบสี่ ปีบนสายวิปัสสนา หลังจากที่หยุดวิ่งในกรงล้อแล้ว ให้มันหมุนวนไปก่อน เรียนรู้ทุกช่วงแรกเริ่มถือกำเนิด ทำเรื่องที่มันผิดบ้างถูกบ้าง จนมาเข้าใจว่า มีสติคิดได้ว่าสิ่งนี้ถูก สิ่งนี้ผิด สิ่งนี้ดี สิ่งนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีไม่ทำแล้ว อันนี้ดี ขอทำต่อไป อะไรดีก็ทำ รู้ว่ามันจะดี มันไม่ดีวันนี้มันก็ดีในวันหน้า บอกตัวเองแค่นั้น ผลของความสำเร็จ มันไม่ใช่ชื่อเสียงเงินทองหรอก แต่มันเป็นความอุ่นใจในสังสารวัฏ ภพชาติมันกำลังจะจบ ภพชาติมันกำลังจะจบ มันเป็นเหมือนคนชราที่เดินมาแล้วรู้สึกว่าบั้นปลายชีวิตใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ไม่จำเป็นต้องเดินต่ออีกแล้ว มันเป็นความเบาโล่งโปร่งสบาย ไม่ต้องทุกข์อีกแล้ว ไม่ต้องเฝ้าดูใครอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยเป็น